ภายในห้องขนาดใหญ่คล้ายกับห้องประชุมของบริษัทการค้าที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศ มันเป็นห้องโถงกว้างขวาง แต่ทว่าค่อนข้างมิดชิด มีระบบเก็บเสียงชนิดที่คนภายนอกไม่มีโอกาสรู้ได้เลยว่า ข้างในเขากำลังถกปัญหาอะไรกันอยู่ ระบบถ่ายเทอากาศดีเยี่ยมด้วยเครื่องปรับอากาศขนาดยักษ์ กระทบไอเย็นไปทุกซอกทุกมุม ให้ความเย็นสบายเหมือนกับอยู่กลางแจ้ง มันเป็นสถานที่ค่อนข้างลี้ลับสำหรับบุคคลทั่วไป มันคือสถานที่ประชุมขององค์การระหว่างประเทศ ซึ่งก่อตั้งขึ้นมาด้วยน้ำมือของคนหลายชาติหลายภาษา จุดมุ่งหมายของคนเหล่านั้นไม่มีอะไรมาก ด้วยอุดมการณ์ที่ตราไว้ว่า ต้องการกำจัดบุคคลที่โง่เขลาไร้คุณค่าทางสังคม เพื่อผดุงไว้ซึ่งความไพบูลย์รุ่งเรืองของสังคมในอนาคต กลุ่มบุคคลเหล่านี้รวมตัวกันเข้ามาด้วยความรู้สึกนึกคิดประการเดียวเท่านั้น นั่นคือความกลัว กลัวว่าพลเมืองจะล้นโลก กลัวว่าทรัพยากรธรรมชาติจะหมดไปเสียก่อน ความกลัวของเขาเป็นภัยหลายแรงต่อมนุษยชาติ วันนี้มีผู้มาร่วมประชุมจำนวน 9 คน ชาย 8 คนและหญิง 1 คน ในจำนวนผู้ชายเหล่านั้นมีชิบาต้ารวมอยู่ด้วย ผู้เป็นประธานนั่งเป็นสง่าอยู่หัวมุม เขาปิดบังใบหน้าไว้ด้วยแว่นตากระจกดำขนาดใหญ่ ตอนหนึ่งเขาเอ่ยขึ้นว่า ณ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเร่งปฏิบัติการ เพราะเขาแห่งความยุ่งยากได้เกิดขึ้นแล้ว ผู้คนพากันเกิดราวกับจะแย่งออกมาสูดกลิ่นไอแห่งวาระสุดท้ายของโลก โดยเฉพาะเอเชียและแอฟริกา ทุกคนไม่รู้หรอกว่าการกำเนิดของพลโลกโดยไม่มีการควบคุมเป็นอันตรายขนาดไหน อาหารและทรัพยากรธรรมชาติสิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์เป็นมูลค่ามหาศาล เราจะต้องอยู่ในดงมนุษย์ อีกไม่กี่ปีข้างหน้านั้น มนุษย์ที่ไม่มีประโยชน์ที่ไร้คุณค่าจะผิดแปลกไปจากมดปลวก หนทางแห่งหายนะกำลังคืบคลานเข้ามา ท่านรู้หรือไม่ว่า คนคนหนึ่งตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งตาย เขาได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติสิ้นเปลืองสักแค่ไหน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเป็นไปในแบบทวีคูณ นับวันมันจะเพิ่มมากขึ้น เสียงของเขาขาดหายไปในลำคอ การอารัมภบทของประธานไม่มีอะไรใหม่ เขาพร่ำแต่อัตราของพลโลก เราก็มันติดอยู่ในสมองอันวิกลวิการของเขา เอาละ ใครมีเรื่องอะไรจะพูดก็บอกมาได้เลย สมาชิกหมายเลขหนึ่งชูมือขึ้นเป็นเชิงขออนุญาตประธาน ขอมศีรษะนิดหนึ่ง เขาจึงพูดขึ้นว่า แผนการใช้เคมีผสมในอาหารและเครื่องดื่มได้สำเร็จลงแล้ว ในขณะนี้ผู้คนเป็นจำนวนมากกำลังได้รับสารพิษของมันทีละน้อยทีละน้อย อีกไม่ช้าจำนวนพลโลกจำนวนนี้ก็จะลดจำนวนลงไป ขอให้ท่านประธานแจ้งมาเลยว่าจะให้ข้าพเจ้าปฏิบัติงานอย่างไรต่อไป ดีมาก ท่านจงดำเนินงานต่อไปจนกว่าเราจะบรรลุผลสำเร็จ สมาชิกหมายเลข 5 ชูมือขึ้น เขาคือชิบาต้าผู้จัดการอินเตอร์เนชั่นแนลทัวร์นั่นเอง พอได้รับอนุญาต เขาก็พูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าอยากทราบว่าวัตถุที่เราขโมยมาจากกองทัพสหรัฐจะเก็บเอาไว้ที่ไหน เพราะในขณะนี้เริ่มมีเขาว่าไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นแล้ว ตำรวจนายหนึ่งมีชื่อว่าเพิ่มยศพยัคฆากรกำลังตามมาดมกลิ่น ข้าพเจ้าคิดว่าควรจะย้ายไปไว้ในที่อันปลอดภัยได้แล้ว ประธานพยักหน้าอย่างเข้าใจในสถานการณ์ ท่านจงทำตัวให้สบายเถอะ จะไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับท่าน หากเขายุ่มย่ามมากนัก เราก็ควรจะให้หน่วยล่าสังหารของเราออกปฏิบัติการ อีกไม่กี่วันเรือสินค้าลำหนึ่งจะมาจอดเทียบท่าขนถ่ายสินค้าจำพวกเครื่องจักรกล แล้วขากลับจะบรรทุกแร่พืชผลทางการเกษตร เราจะได้จัดส่งวัตถุชิ้นนั้นไปยังญี่ปุ่น แล้วลายที่ชื่อเด่นดวงตะวันเล่า ท่านจะให้เราปฏิบัติอย่างไรกับเขา ชิบาต้าเอ่ยต่อไปอีก ก็ไม่ยาก จัดการกับเขาเสียสิ ท่านมีลูกมือพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ชิบาต้าพยักหน้าอย่างเข้าใจ และทรุดตัวลงนั่ง ประธานหันไปทางหญิงสาวที่มีอยู่คนเดียวในห้อง แล้วเอ่ยขึ้นว่า มิสทามิโกะ งานของท่านไปถึงไหนแล้ว โปรดแจ้งต่อที่ประชุม หญิงสาวสวย เชื้อสายลูกพระอาทิตย์ยืนขึ้น แล้วพูดว่า งานของเราดำเนินไปอย่างน่าพอใจ ในขณะนี้มีพ่อค้านักธุรกิจจำนวนมากกำลังตกหลุมพรางของเรา เราจะใช้คนเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการขยายขอบเขตการปฏิบัติงานให้กว้างขวางต่อไป ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ของรัฐบาล ในขณะนี้อยู่ในกำมือของเราไม่น้อยกว่า 5 นาย ทุกคนกำลังหลงไหลคลั่งไคล้พวกนกต่อที่ดิฉันต่อไว้ อีกไม่นาน คนเหล่านั้นก็จะหันไปเล่นงานพวกเดียวกันตามคำบัญชาของดิฉัน ดีมาก มิสทามิโกะ ท่านปฏิบัติงานได้ดีมาก การปลนเปลือของเรานับว่าได้ผลคุ้มค่าอย่างมหาศาล ทุกวันนี้ข้าราชการจำนวนมาก มักไม่คำนึงถึงเกียรติยศชื่อเสียงมากกว่าความสุขสบายส่วนตน ชาติบ้านเมืองจะล่มจมชิบหายก็ไม่คำนึงถึง ท่านจงปฏิบัติงานต่อไปจนกว่าเราจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น ต่อไป หมายเลข 2 ท่านมีอะไรจะแถลงต่อที่ประชุมบ้าง หมายเลข 2 ชายวัยกลางคนเชื้อสายฝรั่งทางยุโรปตะวันออก เขาลุกขึ้นยืนทันควัน งานทางด้านของข้าพเจ้ากำลังรุดหน้า เราสามารถส่งคนเข้าไปดำเนินงานอยู่ในคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศเป็นจำนวนหลายคน คนเหล่านั้นกำลังเกลี้ยกล่อมมวลสมาชิกให้มีความเห็นคล้อยตาม ซึ่งไม่เป็นการยากเลย ในเมื่อเราให้คำมั่นสัญญาว่า ถ้าหากสำเร็จเราจะให้ตำแหน่งทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่แก่เขา ท่านมีปัญหาอะไรที่จะให้เราช่วยบ้างหรือเปล่า อาทิเช่น มีคนขัดขวางการดำเนินงาน มี คนคนนั้นคือฝ่ายตะวันตก เช่นอเมริกา อังกฤษ คนเหล่านั้นพยายามขัดขวางไม่ยอมรับรู้อะไรทั้งสิ้น เพราะมั่นใจว่านักวิทยาศาสตร์ของตนจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ ข้าพเจ้ากำลังรอคำสั่งจากท่านว่าจะให้ปฏิบัติการอย่างไรกับเขาเหล่านั้น ประธานมีใบหน้าเครียดขึงขึ้นมาทันควัน ความตาย ความตายเท่านั้นที่จะประทานให้แก่พวกมัน ไอ้หน้าโง่ พวกมันเป็นชาติที่ร่ำรวยจึงคิดแก้ปัญหาอย่างเศรษฐี สักวันหนึ่งหรอกที่พวกมันจะต้องผูกคอตาย ท่านส่งคนไปจัดการได้เลย นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฝรั่งนอกคอกขอมศีรษะ พลางทรุดตัวลงนั่ง เอาละ การประชุมวันนี้ยุติลงก่อน แล้วเราจะเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่ง ประธานจบสุนทรพจน์เอาง่ายๆ พลางเดินเข้ามาทางประตูกลที่อยู่ทางด้านหลัง สมาชิกต่างลุกขึ้นอย่างสงบ แล้วเดินออกจากห้องไปทีละคนจนหมด ชิบาต้าเดินหลังไถเหลือบมองเห็นสมาชิกหญิงอย่างมีเลสใน แม้ทามิโกะจะค่อนข้างจะกล้าวแกงทรหดบึกบึนปานชายอกสามศอก แต่หล่อนก็มีความสวยอย่างหลายกาจความสวยซ่อนอยู่ในเรือนร่างที่สมส่วนประดุจงูพิษที่นอนสงบนิ่งอยู่ในรู เขาแถเข้าไปใกล้ แล้วกระซิบว่า ทามิโกะ เธอว่างหรือเปล่า หล่อนผู้นั้นปลายตามองอย่างแปลกใจ ทำไมหรือ ฉันไม่มีเวลาว่างมากนักหรอก คุณต้องการอะไรหรือ เปล่า เพียงแต่คิดว่าเธออาจจะเหน็ดเหนื่อยคล่ำเครียดจนเกินไป อยากจะเชิญไปร่วมรับประทานอาหารที่บ้านพักของผมสักมื้อ คิ้วที่บรรจงวาดเลิกขึ้นสูง เอ๊ะ พูดแปลก ดิฉันทำตามหน้าที่ค่ะ คุณก็เหมือนกัน เราทำตามหน้าที่ แม้จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสักเพียงใด เราก็ถือว่าเราทำงานตามที่ได้รับมอบหมายมา ชิบาต้ายิ้มกว้าง จ้องลึกลงไปในดวงตาคู่สวย ผมชักชอบคุณเสียแล้วสิ คุณเป็นผู้หญิงที่รู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบ ผมชอบผู้หญิงประเภทนี้ หล่อนสะบัดหน้าอย่างรู้เท่าทัน เพียงชอบก็พอแล้วค่ะ ดิฉันไม่มีอารมณ์พอที่จะคุยกับใครในเรื่องไร้สาระ พอพูดจบ ร่างงามๆก็ก้าวฉับๆจากไป ทิ้งให้ผู้จัดการอินเตอร์เนชั่นแนลทัวร์อ้าปากหวอ หล่อนมีความเด็ดเดี่ยวไม่ผิดไปจากชายชาตรี กล้าวแกร่งผิดผู้หญิง หากใครหลงเป็นหนูตกลงไปในกับดักของหล่อน ยากนักที่จะรอดชีวิตออกมาได้ ชิบาต้าหลอนวูบมาบทำปากจู ก่อนที่จะก้าวขึ้นไปนั่งบนรถประจำตัว โชเฟอร์สตาร์ทเครื่อง และพาตัวลอยลิ้วออกจากบริเวณนั้นปานติดปีกบิน หากเขาจะสังเกตสักนิด ชิบาต้าระมัดระวังตัวขึ้นบ้าง เพราะเบื้องหลังของเขา ชายผู้หนึ่งในชุดเสื้อกางเกงลายพลอย ผมยาวลุงลัง นั่งอยู่ในแท็กซี่คันหนึ่ง พอเขาเคลื่อนรถออก เจ้าแท็กซี่คันนั้นก็ได้รับคำสั่งให้ติดตามไปอย่างห่างๆ ชิบาต้ากลับมายังบ้านพัก ยามนี้เขาคิดว่าอารมณ์อันเคร่งเครียดบวกกับจิตใจอ่อนและเหีย ควรจะได้รับการบำบัดด้วยสุรานาลีเพื่อเติมพลังให้สดชื่น มีชีวิตชีวาเพื่อผจญกับเหตุการณ์อันหนักหน่วงในอนาคต พอก้าวเข้าไปในห้อง เขาก็จัดการถอดเครื่องทรงออก แล้วก้าวเข้าไปในห้องน้ำ ชั่วครู่ เสียงน้ำจากฝักบัวก็ดังสู้ซ่า ผสมคลุกเคล้ากับเสียงผิวปากดังกระท่อนกระแท่น ขัดสีฉวีวรรณขับไล่อาการอ่อนละหวยออกไปแล้ว ชิบาต้าก็ออกมาจากห้องน้ำในชุดผ้าขนหนูพันท่อนล่างเพียงผืนเดียว อีหนูซากุระแก้มแดงนางหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้นวม หล่อนโปรยยิ้มให้อย่างหวานฉ่ำพลางลินวิสกี้ลงในแก้ว เชิญชวนว่า เชิญดื่มสุราให้สบายใจก่อนสิคะ ท่านผู้จัดการ ชิบาต้าครวญเพลงในลำคอเบาๆ เอาผ้าขนหนูอีกผืนเช็ดบริเวณใบหน้าอย่างลวกๆ นั่งเพลลงเคียงข้างซากุระสาว หันไปหยอกเอินบริเวณขาอ่อนอย่างคึกคะนอง เจ้าหล่อนปัดป้องพอเป็นพิธี ยกแก้ววิสกี้ขึ้นจ่อริมฝีปาก ชิบาต้าหนุ่มใหญ่ เอามือจับมือนุ่มนิ่มกระดกแก้วบางใส วิสกี้ไหลลงลำคอจนเกลี้ยง เลือดลมของเขาแล่นพล่าน มันอุ่นซ่านเข้าไปถึงทรวงอกเหมือนนอนกอดสาวรุ่นๆทั้งคืน เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่น้องสาว เมื่อครู่นี้เองค่ะท่าน ทางสำนักงานใหญ่ส่งดิฉันมาคอยรับใช้ท่าน ไม่เลวเลย ช่างรู้ใจกันเสียจริงๆ สายตาลุกลิกละลาบละหลวงไปทุกสัดส่วน ใบหน้าขาวพอง ตาคมแก้มแดง ริมฝีปากอิ่มเต็ม ทรวงอกตะงานรับกับสะโพกมหึมา เธอมาจากไหนกันจ๊ะ โอซาก้าค่ะท่าน ดิฉันเห็นประกาศทางหนังสือพิมพ์ รับสมัครพนักงานรับใช้ จึงได้สมัครมาที่นี่ เพราะคิดอยากจะมาเที่ยวนานแล้ว ท่านรังเกียจดิฉันหรือเปล่าคะ หาไม่ได้ ฉันชักชอบเธอเสียแล้วสิ นับตั้งแต่แรกพบ คิดว่าสวรรค์โปรดประทานมาให้ เราเข้าไปคุยกันข้างในดีกว่า ชิบาต้าชักหลอนละอุ เลือดหนุ่มใหญ่ที่ผจญกับงานหนักมานานหลายเพลาชักเดือดพล่าน อุปคองอีหนูชนชาติเดียวกันเข้าไปในห้องนอน ห้องนอนของเขาได้รับการตกแต่งอย่างวิจิตรพิสดารตามแบบฉบับของเศรษฐีญี่ปุ่นรุ่นใหม่ ผู้ตักตวงความสุขสบายทุกสิ่งทุกอย่างตามความพอใจ เท่าที่เงินทองจะสามารถบันดลให้ได้ อีหนูซากุระไม่มีท่าทางขวยอายเท่าที่ควรจะเป็น หล่อนย้ำเยอะมาพอแรงในดินแดนถิ่นอุตสาหกรรมโอซาก้า ทรุดตัวลงนั่งบนขอบเตียงท่าทีเชิญชวนอย่างหลายกาจ ชิบาต้าชายชาติอาชาในไม่รอช้า สดวิสกี้เข้าไปอึกใหญ่ แล้วโถมเข้าไปทั้งตัวฝังจมูกลงไปบนร่องแก้มอย่างเมามัน มือไม้เปะปะไปทั่วร่าง แล้วค่อยๆเลื่อนไปทั่วสรรพางกาย อีหนูเจนจบกระบวนเพลง หลังใบหน้าของเขาให้ซุกลงไปบนเนินฟูจิของหลอน คลางสยิวแทบขาดใจลอนๆชิบาต้าเหมือนโคถึกที่ว่างศึกมานาน เขาจึงไม่ปล่อยให้ข้าศึกตั้งตัวติด ลุกเหลาประชิดแทบว่าจะให้แหลกข้ามือ บทเพลงแห่งกามอารมณ์มีทั้งอ่อนหวานนิ่มนวลชวนกระหาย มีทั้งเล่งเหลาดุจโซนอันเล่าหลอนป่าเถื่อน ชิบาต้ามีสภาพการอยู่ในประการหลัง จิตใต้สำนึกอันบ้าระห่ำของเขาจะถูกถ่ายทอดออกมาทั้งยามปกติและยามเข้าด้ายเข้าเข็ม สันดานเขาเป็นอย่างนั้น อีหนูถึงกระดิ้นพลาดปานควายถูกเชือด บราเซียและบิกินี่ลอยละลิ้วไปที่ผืน พร้อมๆกับผ้าขนหนูผืนล่างถูกโยนไปยังไม่แยแส ก่อนที่บทสุดท้ายจะคืบคลานเข้ามาก็มีมือข้างหนึ่งขยุ้มผมของเขาทั้งกระจุกจนหน้าแหงน พร้อมกับกำปั้นไม่มีรูสัมผัสเข้าเต็มกรามร่างเปลือยสถานเยือกลิ้วลงไปกองอยู่ที่ผืน บูชิโดนมสะบัดศีรษะเล่าๆเถามาจากไหนก็ไม่รู้ซัดผางเข้าเต็มยุ้งข้าว ร่างเรียวบางของเขาผวาเผชิญกับโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาด ทุเรศชิบหาย กลางวันแสกๆแท้ๆบุรุษผู้มาขัดทางวิมานคำรามขึ้น พร้อมกับกระโดดเข้ามาทั้งตัวเท้าซ้ายเท้าขวาโยนเข้าชายโครงเป็นว่าเล่น ชิบาต้าสะบัดตัวไปมาตามแรงเตะ มันเป็นการเตะรุนแรงที่สุดเท่าที่แม่ไม้มวยไทยจะเคยประสิทธิ์ประสาทมา พอยุติการปฏิบัติการอันไม่สุนทร ร่างของบูชิโดหนุ่มใหญ่ก็อ่อนปวกเปียกเป็นตายเท่ากันอีหนูซากุระหลองวิดไหววิ่งทงๆไปที่ประตู แต่ต้องผวากลับ เพราะบุรุษผู้นั้นกระชากร่างอันอรชรโยนกลับไปที่เตียง แล้วคำรามเสียงดุ นอนอยู่ที่นั่นแหละ ถ้าหากไม่อยากตาย ได้ผล อีหนูตัวสั่นงันงกจนลืมปิดป้องของสงวน ปล่อยให้โล่งโจ้งเป็นที่อุจาดตา บุรุษที่สามก้าวเนิบๆไปที่ชิบาต้าเชยคางยาวลีขึ้นอย่างนุ่มนวลสะบัดหลังมือเข้าอีกสองฉาดเป็นการเรียกสติ ก้มหน้าลงจนเกือบชิด ขอโทษที่มาขัดจังหวะของแก แต่กันไม่มีทางเลือกเลยพับพา เวลาของกันมีน้อย ขืนรอเสร็จธุระมันช้าเกินไป ชิบาต้าปลือเปลือกตาขึ้นมอง ใบหน้าขาวซีดของเขาปูดโป เลือดไหลเยิ้มทั้งจมูกและริมฝีปาก คลางเหมือนจะขาดใจ แกต้องการอะไร ก็ไม่มีอะไร เพียงแต่จะมาทวงสัญญาที่แกเคยให้ไว้ แกชื่อเด่นดวงตะวันใช่ไหม ถูกแล้วเพื่อนเอ๋ย กันจะมาขอเงินค่าจ้างจากการปฏิบัติงานแย่งวัตถุสัปลังเคชิ้นนั้น ฉันจ่ายให้แกเทพทวนทองไปแล้ว แกไปทวงเอาที่เขาสิ เด่นขยุ่มคอหอยของบูชิโดเจ้าเล่ห์จนหน้าแหงน ถุย พูดออกมาได้ ไอ้เทพลงนรกไปแล้วด้วยน้ำมือของแก จะให้กันไปทวงเอาที่มันได้ยังไง แกมันไอ้ญี่ปุ่นสกปรกแกหลอกใช้ไอ้เทพจนคุ้มค่า แล้วจัดการเก็บมันเสีย แกมันพวกเลวระยำยิ่งกว่าสุนัขฆ่าทุกคนที่ขัดขวางการดำเนินงาน แม้แต่คนที่จงรักภักดีอย่างไอ้เทพแกก็ไม่เว้น เอาเถอะชิบาต้า หากวันนี้แกขัดขืน กันจะแค่แกอย่างเลือดเย็น แกไม่รู้หรอกว่ากันมีวิธีที่จะทำให้เป็นอุบัติเหตุ โดยเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจะจับได้ กันจะทำให้แกดับไปพร้อมกับนางนั่น ก่อนเจ้าหน้าที่จะมาก็ขึ้นอืดแล้วลงความเห็นว่า ตายเพราะทำงานหักโหมจนเกินไป ชื่อของแกเหม็นแน่ ชิบาต้าเอ๋ย ชิบาต้าตาเหลือก มองไปที่เตียงก็เห็นอีหนูนั่งหน้าซีดยิ่งกว่าไก่ต้ม อย่าแกต้องการอะไรฉันจะประทานให้หมด อย่าว่าแต่5 ล้าน 10 ล้านก็ได้ ถ้าหากแกร่วมงานกับเรา ถุย ร่วมงาน ไอสัตว์ยุคใหม่ พอสำเร็จเสร็จสิ้น แกก็จัดการเก็บกันเสียงั้นสิ กันไม่โง่อย่างไอเทพหรอก เอาเถอะ กันจะจ่ายให้แกตามสัญญา อยู่โน่นไง ตู้ใบนั้นแหละ เขาชี้ไปที่ตู้เซฟใบเคือง สมองปานสุนัขจิ้งจอกวิ่งพล่าน เตรียมหาทางหนีทีไล่ หากเผลอเมื่อไรแล้วก็แกเอ๋ย ไอชิบาต้าเข็นแกให้ยับ เด่นเข้าไปที่ตู้เซฟ บิดปุ่มกุญแจ ฉับพลันนั่นเองก็มีเสียงรถแล่นเข้ามาในบริเวณบ้าน เด่นชะโงกหน้าไปที่หน้าต่าง ใจหายวูบ เก๋งญี่ปุ่นคันยาวเฝือย2 คันจอดเทียบข้างบันได มนุษย์หลายเชื้อชาติหน้าตาบึกบึนปานนักมวย 5-6 คนก้าวลงจากรถขึ้นบันไดมา นาทีวิกฤตเกิดขึ้นแล้ว จบตอนที่ 14 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ